ขอโดดสักหน่อยครับ
สายล่างจะได้อะไรครับ จังหวะนี้ฮะ
お前はもう死んでいる。
เอลสูครับผม เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยเชื้อสายดาวอังคารทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PJY Gamer นะครับผมก่อนที่เราไปตีป้อมกันเนี่ย วันนี้ผมไปเจอเกมแนววางแผนกลยุทธ์ที่กราฟิกสวยมากๆนะครับ ชื่อเกมว่า Epic War Throne Season 3 นะครับ เป็นเกมแนวจัดกองทัพพละกำลังให้ต่อสู้กันแบบเรียลไทม์บนแผนที่ขนาดใหญ่นะครับ ตีเมืองยึดเมืองนะครับ อัปเกรดเมืองนะครับ โดยมีตัวละครเป็นขุนพลที่อ้างอิงจากนวนิยายสามก๊กนะฮะนี่ก็จะมีจางเฟยหรือเตียวหุยนะครับ กวนอูนะครับ แล้วก็เสี่ยวเกี้ยวเป็นต้นนะครับผมนี่ในตัวเกมเราก็จะจัดทัพนะครับ แล้วก็ต่อสู้นะครับ มีฉากทะเลทรายนะครับ นี่ฉากหิมะก็มีครับผมฉากทุ่งหญ้าสนามรบก็มาครับ และที่ผมชอบที่สุดครับนี่เลยฮะรบกันกลางทะเลครับคุณผู้ชมอลังการสุดๆครับ จังหวะนี้นี่ฮะเดี๋ยวผมพามาดูภาพตัวอย่างนะครับ การลุยกันแบบจริง ๆ นะครับ แบบเรียลไทม์นะครับ ต่อสู้กันนะฮะ นี่เราก็จะแบบว่าสะสมกองทัพของเรานะครับ แล้วก็ร่วมมือกับพันธมิตรของเรานะครับ ไปบุกฝั่งตรงข้ามนะครับ ยึดครองนะฮะแผ่นดินนะครับ นี่บุกเมืองนะครับ สงครามเสมือนจริงที่ยิ่งใหญ่ จากผู้เล่นทั่วทุกมุมโลกครับนี่ครับไฟกันแบบนี้เลยนะฮะ นี่ Epic War Throne นะครับก็สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมแนววางแผนนะครับ อัปเกรดเมือง พัฒนาขุนพล รวบรวมพันธมิตร แล้วไปบุกโจมตีด้วยกันนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับเกม Epic War Throne นะครับ เกมนี้เปิดให้เล่นฟรีนะครับ ทั้ง iOS และ Android เลยนะครับผม ซึ่งตอนนี้เกมก็กำลังจะครบรอบครึ่งปีในวันที่ 1 ตุลาคมนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมมีโค้ดมาแจกด้วยนะครับ ตามรูปนี้เลยนะฮะนี่โค้ด LUCKY ก็จะได้ของรางวัลประมาณนี้เลยนะครับผมโอเค ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราไปตีป้อมกันต่อเลย เอาเลยครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Butterfly ฟาร์มป่านั่นเองนะครับผมมีอยู่ยุคนึงนะครับที่ Butterfly เนี่ยโหดมากๆจนถึงขนาดต้องแบนนะครับแล้วก็โดน nerf ลงไปนิดนึงนะครับจนแบบคนเนี่ยเริ่มซาซาเริ่มเลิกเล่นไปนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่า Butterfly เนี่ยกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็เลยมาทำคลิป Butterfly ไว้สักหน่อยนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในการเล่น Butterfly ในตอนนี้นะครับนี่เกมนี้เราเจอฝั่งตรงข้ามค่อนข้างตึงเลยนะครับนี่ตอนนี้เราทีมเราโดนนำไป2-5 แล้วนะครับเป็นเกมตามนะครับผมทีมตรงข้ามเนี่ยมียอนที่ยิงแรงมากๆนะครับแล้วก็โดนเลี้ยงโดยอันเน็ตนะครับแล้วเขาก็เอาเอลสูมายืนกลางนะครับผมเอลสูเนี่ยตอนนี้เนี่ยถือว่า ผมให้เป็นตัวที่แบบโกงเท่าๆฮาเตะเลยนะครับคือแบบแรงมากแล้วถ้าเขาซูมเราทีเดียวเนี่ยเราก็ต้องมาเจ็บๆแล้วเราก็ไม่กล้าเข้าเล่นๆนะครับเราต้องถอยออกมาเลยนะครับอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วการที่เข้าไปล้วงเนี่ยเอลสูเนี่ยมันก็ยากอีกนะครับเพราะว่ามันยิงแรงมากเนาะแล้วพอมันกด ulti ทีนึงยิงเราทีนึงเราก็แบบแทบจะครึ่งหลอดแล้วนะครับ การล้วงเอลสู patch นี้ก็เลยแบบค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ แล้วก็เหมือนเขาจะไม่มีเวทใช่ไหมครับแต่ว่าทีมตรงข้ามครับซ่อนตูเลนนะครับซ่อนเวทไว้ในป่านะครับนั่นคือตูเลนป่าที่กำลังฮอตฮิตในตอนนี้เลยนั่นเองนะครับผมตูเลนป่าเนี่ยไม่ใช่เป็นการนอก meta แล้วนะครับตอนนี้เป็น meta แล้วนะครับเพราะว่านักแข่งก็เอาไปเล่นกันหมดแล้วนะครับณจุดนี้ฮะตรงนี้มีตูเลนครับแอดทิดมาครับต้องเล่นแล้วครับจังหวะนี้ขอโดดสักหน่อยครับเรียบร้อยฮะ มีอีกหนึ่งตัวครับอันเลนครับลุม3ครับเดี๋ยวเราต้องเดินอย่าเดินเป็นกลุ่มครับโอเคผมอ้อมตูดครับโอเคตีตูดเขานะฮะถ้าเกิดว่าเราอยู่ข้างหน้าเขา3ตัวเนี่ยเขาจะฟันเราตายหมดเลยนะครับ เผลอๆเนี่ย triple kill นะครับแต่ถ้าเราอ้อมตูดไปตีเนี่ยเขาจะตีตรงตูดเราไม่ยังไงเนี่ย <laughs> เขาจะตีตูดตัวเองไม่ได้เหรอเขาตีไปข้างหน้านะครับแล้วตีเป็นหมู่นะประมาณนี้นะครับ ช็อตเมื่อกี้นะ ตรงนี้มี creep กลางเข้านะครับผมมี3 stack พอดีนะฮะ เราใช้ skill ได้2ครั้งนะครับเนี่ยฮะฝั่งตรงข้ามเขาเอาหูยเพื่อหูยมันยิงโคตรแรงชมต้องใส่ซะหน่อยแล้วฮะยอน แต่ได้ครับเรียบร้อยฮะโดดต่อครับตรงนี้แอดเน็ตครับได้หมดหรือเปล่าได้หมดครับผมสวยมากฮะ โอเคครับจังหวะนี้ เกมนี้อาจจะตึงๆหน่อยนะครับอันนี้ ผมทำคลิปแบบเอามาเล่นใน rank เลยนะครับก็คือผมอยากจะฝึก Butterfly ด้วยนะครับช่วงนี้ นะถ้าเกิดว่าทำคลิปปกติรีวิว skin นู้น skin ใหม่อะไรเงี้ยผมอาจจะไม่ค่อยได้ลง rank นะครับถ้าพวก skin ใหม่นะฮะแต่ว่า Butterfly เนี่ยไม่ได้รีวิวอะไรนะครับแต่ว่าอยากมาแบบฝึกฝนด้วยนะฮะก็เลยเอามาลง rank นะครับ จังหวะนี้ ฝั่งตรงข้ามโอเคฮะ ผมอาจจะพูดเรื่องการเดินเกมเยอะหน่อยนะครับสำหรับเกมนี้นะอาจจะไม่ได้แบบว่าตลกโปกฮาอะไรนะครับ จังหวะนี้เขาเหมือนมากันนะครับ นี่ครับฝั่งตรงข้ามเขาเหมือนจะแบบเลี้ยงยอนให้เกิดให้ได้แล้วเอาแอนเน็ตมาคุมยอนตลอดนะครับ ผมก็จะไม่ค่อยได้เล่นขวาเท่าไหร่นะฮะ อาจจะไปเล่นกลางหรือไปบุกป่าเขาแทนนะครับจังหวะนี้ก็ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มกันไปก่อนนะครับเฮ้ยแย่แล้วแย่แล้วเอลซูอย่าแจ็คหน่อยเพื่อนเอ้ยมาบังให้ไม่ทันนะ โอ้ขอโทษครับนี่ฮะเอลสูกลางก็ไม่ธรรมดานะครับตัวจี๊ดนะตัวจี๊ดนะครับ เกมนี้ฝั่งตรงข้ามเขาตอน draft ตัวเขาแบนแกล็กทิ้งด้วยนะครับน่าจะเป็นเหตุผลนี้นะครับที่เขาหยิบเอลสูนะครับจังหวะนี้เพื่อนรวบให้สวยๆครับหลอมๆครับจังหวะนี้สวยครับมีนานะฮะอันนี้เล่นโดยนิกนะครับผมโลมขั้นเทพนะฮะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ผมใช้ skill เยอะไปนิดนึงครับมือมันรัวนะครับ ตรงนี้มีเอลสูครับแต่ว่า creep กลางเข้าครับเดี๋ยวผมช็อตนี้ผมจะตีกลางก่อนนะครับเพื่อล่อให้ฝั่งตรงข้ามมากันป้อมนะครับถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมากันป้อมเนี่ยผมจะไปปิดล่างต่อหน้าไงครับเอลสูมากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไปปิดขวาได้นะครับขวาเนี่ยตายหมดแน่นอนนะครับยอนกับอาเน็ตนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาต้องตายให้หมดนะครับเรียบร้อยครับผม สวยฮะ นี่เพื่อนเราเล่นชงไว้ดีก่อนด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนเราไม่ชงไว้เราก็ปิดตายหมดอยู่ดีนะครับช็อตเมื่อกี้ เป็น timing ที่แบบว่าสวยงามนะครับ ตรงนี้มีเอลสูต้องเล่นซะหน่อยครับโดดหนึ่งครับผมเขาหนีไปครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอ ulti แป๊บนึงหรือว่านิกจะใส่เลยฮะนิกเหมือนจะอยากจะใส่เลยนะครับไม่ต้องรอ ulti ฮะนิกบอกเรียบร้อยครับอ๋อเพราะว่านิกมีหยุดป้อมนะเอาหยุดป้อมมานะครับ
Left alive
โอเคฮะ
for you.
จังหวะนี้เราเริ่มได้เปรียบแล้วนะครับสกอร์นำอยู่ที่ 11-8 นะครับ
Play.
นี่ฮะ เกมเริ่มกลับมาเป็นของเรานะครับจากที่ตอนแรกๆมันตึงๆหน่อยนะครับ ตรงนี้มียอนครับเดี๋ยวผมต้องออกก่อนนะ เราต้องให้เกียรติเขานะครับ โอเค fight นี้ถือว่าทำได้ดีครับเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อนะครับ creep เริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้ Butterfly สามารถกด ulti ฟาร์มได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราน่าจะปิด creep ได้ก่อนที่ ulti เราจะไอ้นี่นะครับมันจะหมดนะครับทำให้เราแบบว่า ulti รัวๆได้นะครับถ้าเกิดว่าเรารีบปิดมอนนะครับ นะ ขวาโอ้โหดูเขารวมเล่นขวาเยอะมากครับจังหวะนี้เราต้องไปโซน dark แล้วครับผม นะเพราะว่าเหมือนเขาแบบอยากให้ยอนเกิดมากๆเลยนะฝั่งนู้นนะครับ
Just one night.
รู้สึกเหมือนเล่นแบบล้อมยอนอย่างเดียวเลยเดี๋ยวผมจะดักส่งนิดนึงนะฮะปล่อยให้ carry เราตีเอ้ย เดินมาบนหน่อยสิ เอลสุโอ้โหเอลสุเห็นนิกครับช็อตนี้เฮ้ยโอ้เอ้ยเอ้าเฮ้ย โอ้โหเอลสุเดินมาได้ขนาดนี้ครับแต่ว่าเราไม่มีแบบ skill จับหมู่นะก็เลย ไออเลเตอร์มันจับเอ้ยที่จริงๆอเลเตอร์มันก็ trap ได้นี่หว่าไม่ใช่หรือว่าเมื่อกี้เลเตอร์อาจจะ trap cooldown นะครับก็เลยแปะเอลสุไม่โดนนะเรียบร้อยครับเปิด map ครับ
It's over.
ไปดีกว่าครับอาจจะต้องตี dark เลยนะฮะ ฝั่งตรงข้ามล่าถอยไปแล้วครับ ฝั่งตรงข้ามเขาจะเล่นเน้น save ยอนนะเพราะงั้นเราจะคุมแผนที่ได้ค่อนข้างดีนะครับก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่ทะเลอะทะล่าเข้าไปเล่นยอนแบบโยนๆก็เราก็คุม map ไปเรื่อยเราก็เอา object ไปก็ได้นะครับ การเล่นสไตล์คุม carry มันก็จะมีข้อเสียอยู่นะครับประมาณนี้นะฮะ เขาจะคุม map ไม่ค่อยได้นะครับเราจะคุม map ดีกว่า ฟาร์มไหมครับผมจังหวะนี้เพลิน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  baby เพลินนะฮะ ปล่อยมังกรไหนดีโอ้ยตอนนี้เราได้เฟลิวทูธมาแล้วครับผม บอกได้เลยว่าถ้าเกิดว่าจังหวะดีๆโดดใส่ใครนี่ตายหมดนะครับ Butterfly นะฮะ จังหวะนี้ ฟาร์มไปก่อนครับ ชึบชับจวบจับแจ๊บโอเคครับมี stack ครบด้วยฮะ skill ได้2ครั้งครับณจุดๆนี้การ combo Butterfly ก็จะมีอยู่2แบบนะครับเวลาเรามี stack ครบนะครับ ulti 2ครั้งหรือว่าจะ skill 1เพื่อวิ่งเร็วแล้วค่อยไปแล้วเข้าไปฆ่านะครับอันนี้เราต้องเลือกตอน fight นะครับ แต่ผมจะชอบแบบว่าเล่น ulti เปิดก่อนมากกว่านะครับแล้วก็ ulti อีกรอบนะฮะ
See it coming.
มันชัวร์นะครับเฮ้ย ulti อีกรอบครับผมมันชัวร์นะฮะชัวร์ยังไงให้ตูเลนไม่ตายนะครับณจุดๆนี้ ไม่เล่นครับไม่ trade ยาวกับตัวนี้ ยอนสปินว่า วิ่งไวจัดครับเดี๋ยวนะเพื่อนเล่นขวาครับผมต้องมาช่วยละต้องมาช่วยละนะครับ มาช่วยโซนครับมาช่วยแบบให้เขาเกรงใจถอยไปนะ carry เราจะตีป้อมได้นะแต่ว่า creep หมดครับ Butterfly การเข้าป้อมนี่ก็อันโอ๊ยหลบให้ไม่ใช่หลบให้บังให้เพื่อนโอเคฮะเราได้ป้อมขวาแล้วนะครับเรียบร้อยตอนนี้ มีมังกรนะครับก็คุม object ไปเรื่อยนะฮะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามเป็น roam กันนะครับเราก็จะคุม map ได้ดีค่อนข้างดีเลยนะฮะแต่ถ้าย้อนเกิดนี่คือก็แบบมันก็จะขึ้นยากบ้านยากๆหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรฮะเกมนี้นิกเอาหยุดป้อมมานะครับ อาจจะหยุดป้อมแล้วก็เข้าไปโถมไปได้กันนะครับเกมนี้ตอนขึ้นบ้านนะครับเอ้ยช็อตนี้ครับ ulti เรียบร้อยต้องโดนผมแล้วล่ะจังหวะนี้เรียบร้อยครับผม Legendary อันเลนนี่ก็ไม่ชอบตัวเบิร์ดนะโอ้ย ดูมันครับ ความนรกของเอลสูนะฮะมันซูมเราทีเดียวเราต้องแบบหนีฮะเล่นต่อไม่ได้นะครับ เจ็บมากเลยนะ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราหาเลือดจากป่าเอานะครับโอเค ได้มา 60% ครับ เกมเนี้ยปกติถ้าผมเล่นบัสผมจะออกชิ้นที่5เป็นพวกดาบตัดเลือดนะครับเอาไว้เข้าพวก carry ให้เขาแบบตายนะครับแบบเด้งเลือดโดยแบบธนูดูดเลือดอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับแต่ว่าเกมนี้ผมเจอเอลสูนะเพราะงั้นผมน่าจะต้องออกหมัดนะครับเอามายื้อชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าเราทะเลอะทะล่าเข้าไปล้วงเอลสูมันโดน skill ซูมเขาเรียกว่าอะไรอะลูกซองสั้นนะครับซูมลูกซองสั้นสวน ulti สวนนะเราอาจจะแตกได้เลยนะสำหรับ Butterfly นะครับแต่ถ้าเรามีหมัดเนี่ยเรามีเกราะนะครับเราจะสามารถล้วง พวกเอลสูได้ดีขึ้นนะครับ จังหวะนี้ฮะ เราจะสามารถตีป้อมบนได้ไหมฮะเดี๋ยวผมว่ากระต่ายเราแหลมเกินนะจุดนี้ผมว่าอาเลเตอร์จับสวยครับบังให้ครับสวยฮะ โอ้ตรงนี้เขากันย้อนแบบดีมากฮะเดี๋ยวนะผมต้องรอ ulti ก่อนนะ ulti มาแล้วครับผมโอเคครับตูเลนพลาดฮะ เรียบร้อย
お前はもう死んでいる。何？
เอลสูครับผมโดดเอลสูเอลสูโดดหนีสวยมากครับผมต้องไฟฮะแต่เรามีหมัดอยู่ครับเราไม่ตายครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีหมัดนี่เราอาจจะตายนะครับช็อตเมื่อกี้ นะฮะแล้วถ้า เอลสูซูมโดนเมื่อกี้ก็อาจจะตายเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าเรารอดมาได้นะ ครับอันนี้คือความยากลำบากนะครับเวลาลงแรงแล้วแบบเจอเอลสูเข้มๆแบบนี้นะฮะ เราถ้าเกิดว่าเราแบบ ล้วงไม่ดีนะครับเราจะโดนเอลสู ulti โยกนะครับแล้วเราก็จะตายนะครับ อาจจะโดนเขายิงสวนซูมสวนนะฮะ เดี๋ยวเกมนี้ผมไม่ออกตัดเลือดนะครับเดี๋ยวผมจะ ขึ้นของเป็นแบบว่าแนวแบบล้วงเอลสูให้ตายเลยดีกว่าครับเดี๋ยวผมจะออกเสื้อฟ้าดีกว่า นะฮะ ถ้ามีเสื้อฟ้าน่าจะได้ทั้งยอนทั้งเอลสุนะครับ เราจะได้วิ่งตามเอลสุทันนะครับเวลาเอลสุเขา ulti หนีนะฮะ จังหวะนี้ครับ ได้เสื้อฟ้ามาแล้วนะฮะ ขวามีอยู่อ้าวยอนขอโดดหน่อยฮะมาติดเสื้อฟ้า slow จัดครับเรียบร้อยฮะได้มาหนึ่งครับผม Legendary เอาไงต่อดีครับ ถ้าเอาชัวร์ก็เอา dark ครับเพื่อน ถ้าเอาชัวร์เอา dark ครับผม เพื่อนมาตามครับโอเค ตี dark ไว้ชิวๆฮะจังหวะนี้ เขาไม่น่าจะมา challenge นะครับ เคยเล่น ROV ไหม นะเอลสุนะฮะ มีเปิดโจทย์นะครับนี่เล่นแต่ Free Fire ว่ะ อ้าวเฮ้ยทำไมพิมพ์ไม่ได้วะ Free Fire นะครับหรือว่าไฟล์เป็นคำหยาบหรือเปล่านะฮะแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวพิมพ์ใหม่ฮะ เล่นแต่ฟรีฟลายเติมรอเรือไปครับณจุดๆนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวนะ ถ้าเราเอาจริงเนี่ยผมต้องไปปล่อยมังกรด้านซ้ายนะครับวิธีปล่อยมังกรที่ดีที่สุดก็คือปล่อยให้ใกล้ป้อมเรานะครับให้มังกรมีชีวิตยืนยาวนะครับ ถ้ามังกรยิ่งอยู่นาน creep ก็จะตัวใหญ่ได้นานๆนะครับ creep เราก็จะดันทุกเลนนะครับผม นี่เป็น macro ปล่อยมังกรง่ายๆนะครับ ผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าเฮอร์เมซิเล็กนะครับเพราะว่าผมคิดว่าผมไม่น่าจะต้องกลัว CC อะไรแล้วนะครับตอนนี้เรามีหมัดอยู่แล้วนะครับ หมัดที่ยื้อชีวิตนะครับเดี๋ยวเราจะแบบว่าวิ่งเร็วเข้าไปใส่เลยฮะณจุดนี้ฮะนี่ไม่ถึงยอนนะได้ตัวนี้ครับได้เอลสูนะเรียบร้อยครับเอลสูตายไปหนึ่งครับโดดต่อฮะ โดดเข้าไปไม่ได้ติด ulti แอนเน็ตนะครับไม่เป็นไรตรงนี้มียอนครับได้อยู่ครับเรา ulti ใส่ยอนครับตี ตีตีเรียบร้อยครับเลือดเด้งครับผม โอเคฮะ triple kill เป็นของสลินนะครับ น่าจบบ้านได้นะ Legendary โอเคครับผมตีบ้านไปฮะ ฝั่งตรงข้ามยอมแพ้ครับเรียบร้อย ต้มแล้วก็เป็นอีกครั้งที่พวกเราปลอดภัย คุณ MVP ซึ่งได้แก่ Butterfly คนนี้นั่นเองนะครับผมทำ damage ไป 35% เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับ Butterfly นะครับในการชนกับเอลสุนะฮะตัวโกงมากเอลสุตอนนี้นะครับใครเจอก็ถ้าเล่น Butterfly นะครับก็ลองออกหมัดไปสู้ดูนะครับผมว่าน่าจะสู้ได้ดีขึ้นนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะยืนสับเอลสุได้นานกว่าเดิมแล้วทำให้เอลสุแบบตายชัวร์ๆแน่นอนนะครับแต่ก็การที่จะฆ่าเอลสุเราก็ต้องเก็บโดดไว้2ครั้งเลยนะเพราะว่าเขาจะโดดหนีเราครั้งหนึ่งเราก็ต้องโดดตามนะครับแต่ถ้าเขา flick หนีเราอีกรอบนึงเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาเลยนะครับเราปล่อยเขาไปแล้วเราก็รอฆ่าเอลสูตอนที่เขาไม่มี flicker นะครับนี่ฮะเอลสูยิงไป 31.8% เลยนะครับถือว่าจัดว่าเด็ดเลยนะครับเอลสูฝั่งตรงข้ามมาตึงอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับทุกคนไว้เจอกันครับ